สวัสดีครับคุณผู้ชมครับลุงเหนือ Channel มาแล้วครับผม วันนี้เมนูอะไรแม่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูหั่นนะจ๊ะผัดกะเพราหมูหั่นนะครับผม ราดข้าวเลยนะครับ วันนี้เราจะทำแบบอาหาร
เมนูวันหยุด
เมนูแบบ ง่ายๆนะครับ เอา เครื่องปรุงมีอะไรบ้างมาหันมาดูหน่อย โอ้ ใบกะเพราแน่นอนอยู่แล้วครับ พริกสดกระเทียมนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวนิดนึงนะครับคุณครับเพื่อเพิ่มโภชนาการนะครับในการ ได้สารอาหารครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีหอมใหญ่นะครับรสดีหมูแล้วก็ชูรส แล้วก็ซอสปรุงรสครับ เดี๋ยวน้ำตาลเลยไปว่ากันในห้องครัวเลยนะครับ ผมใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง แม่บ้านกำลังหั่นนะครับ หั่นบางๆเข้าไว้
บางได้แค่นี้แหละ
เออ หมูหั่นนะครับผัดกะเพราหมูหั่น แจ๋วเลยมีดจวดๆเลย เดี๋ยวก็ทำราดหน้าด้วยไข่ดาวด้วยนะครับผม เอาดูลูกสาวมาทำอะไรวะหลงทำอะไรลูก ลูกสาวมันไปแย่อะไรในโซฟาไม่รู้คุณผู้ชมครับ หลงเจ้าหลงนี่ทำอะไรน่ะ หืม ทักทาย FC หน่อย
กระดูกอ่อน
เอาลูกอ่อนออก
อันนี้ไม่เอา
โลละ109 บาทเนี่ย หมูกระมนนะครับคุณผู้ชมครับลุงเหนือใช้หมูกระมนนะฮะ แล้วครับคุณผู้ชมครับมาโขลกพริกกันแล้วครับผม ชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พ่อครัวแม่ครัวนะครับ แล้วแต่เรา ถ้าชอบเผ็ดก็เยอะหน่อยนะครับพริก หมูเดี๋ยวดูซิหั่นอะไรเป็นไงบ้างโอ้น่ากินมาก สวยงาม ใบกะเพรานี่ใส่เยอะๆเลยนะครับใบกะเพรานี่ใส่เยอะหอมครับ
ถ้าจะดาวค่ะ <coughs> เดี๋ยวใส่กระทะเจ้าก่อน <coughs> ให้ไปผัดใส่หม้อใหญ่ผัดกะเพรา ดาวหม้อเล็ก
ได้หมดถ้าสดชื่นกระเทียมสะใจเกิน
แต่จะไม่แหลกมากหรอกจะเอาเป็นแบบ
ใช่ใช่
กาก
ไม่ต้องโขลกแหลกมากครับคุณผู้ชมครับ
จะได้ไม่เผ็ดมากแล้วก็สวยงาม
ทัพพี พอยัง
ไปเตรียมไข่
ไข่ดาวครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องสุกมากก็ได้นะพ่อชอบไม่สุกหน่อย บอ ว้าว ได้ต่อไป น้ำมันที่ใช้น้ำมันเมล็ดในปาล์มนะครับคุณผู้ชมครับ อ๋อ นั่นแหละเหมาะขนาด ว้าว เอาละใบต่อไป แค่นี้ใช่ไหมพอใช่ไหม
พอละ ไข่ไม่ได้อยู่กลางเลย
ไม่มีปัญหา ยังไข่ดาวยังไม่เซียนพอ ไม่ต้องสุกเป็นใช้ได้แล้วข้างในเดี๋ยวก็สุกของมันไป โอเค ลุย ต่อไปก็ผัดกะเพรานะครับ มาผัดกะเพราต่อเลยคุณผู้ชมครับ เอา ผัดกะเพราต่อเลยครับผมนี่แหละกระทะใบนี้ก็พอละ มา ผัดพริกให้หอมๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ สูตรลุงเหนือนี่ต้องผัดพริกให้หอมก่อนนะครับผมหอมๆให้มันสุกแล้วก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เนื้อสัตว์นะครับใส่เนื้อใส่หมูแล้วลงไป นี่แหละได้ที่ ต้องผัดนานนิดนึง หมูลงไป
ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง
แต่งสีนิดนึงครับคุณผู้ชมแต่งสีครับ
ปรุงรสเลย
ปรุงรสแล้วครับคุณผู้ชมครับรสดีกับรสดีหมูกับชูรสนะครับผมลงไป ซอสปรุงรสนะครับ ลงไป น้ำตาล ทรายนิดนึง
เร่งไฟ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ขลุกขลิก
ขลุกขลิกขลุกขลิกลุงเหนือชอบน้ำขลุกขลิกอีก หอมใหญ่ตามไป
เดี๋ยวก่อนนะ
ถั่วฝักยาวนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ แต่เราเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับ ในโภชนาการนี้เราต้องเพิ่มคุณค่าทางอาหาร บางคนก็ไม่ชอบถั่ว ซอสหอยนางรมครับคุณผู้ชมครับ สุดท้ายครับผม ใบกะเพราครับ บึ๊บ ใส่เข้าไปเลยเยอะๆ เลย หอมๆ เลยคุณผู้ชม สวดใช่ไหม สวดใบกะเพราเห็นไหม โอ้ นั่นแหละ ให้มันกระจายกันหน่อย
โอเค
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ครับผม มา ไปราดข้าวกันได้เลยครับผม นี่ครับคุณผู้ชมครับ ผัดกะเพราครับผม กะเพราหมูราดข้าวนะครับ พร้อมไข่ดาวนะครับ ลุงเหนือก็จัดเลยครับ สามใบนะครับ กับไข่ดาวนะครับ นี่ครับผม น่ากินมากเลยครับ นะ กินข้าวกันครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ ใครมาเจอคลิปของลุงเหนือนะครับ กดไลค์กดแชร์ลุงเหนือได้นะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว เป็นอาหารง่ายๆ แต่ก็อร่อยครับผม
ไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะ
นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ